เที่ยงคืนเนี่ยเขาจะเคอร์ฟิวนะ
And one step four hundred splash.
สี่ร้อย judge อืมคนขายมามุงดูผมเต็มเลยอ่ะ
No, one step for my brothers.
โอเค นั่งรถถีบไปโรงเรียนกันนะ Okay, I have this one please. ต้องลองชิมดูก่อน เมื่อกี้ผมเจอทหารถือปืนสามคนเดินมาหาผมด้วยอ่ะผมคิดว่าผมเป็นสายลับอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มันมาผิดทางเปล่าวะเนี่ย อันนี้เดินเข้ามาในชุมชนคนอื่นเขานะ Hello <laughs> I wanna go for this place.
No.
No. ผมจะเดินผ่านไปไงวะเนี่ย What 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 is this? Excuse me. โอเค <laughs> ไม่รู้จะใช่หรือเปล่า เฮ้ยทำไมเขาให้เยอะจังวะ เขาข้ามถนนกันโหดมากครับทุกคน Hello. How are you doing? I have a reservation for two nights. สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Just Pai Tiew ก็แค่ไปเที่ยวนะครับ อยู่กับผมเค้กเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เมืองย่างกุ้งประเทศเมียนมาหรือว่าพม่านะครับ อดีตเมืองหลวงของประเทศเมียนมานะครับ อย่างที่ทราบกันดีคือตั้งแต่ปี สองพันหก เป็นต้นมาเนี่ยประเทศเมียนมาเขาก็ได้ย้ายเมืองหลวงจากย่างกุ้งไปที่กรุงเนปิดอว์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งครับ ผมเดินทางมาถึงที่สนามบินย่างกุ้งเนี่ยประมาณหนึ่งทุ่มตรงครับ ใช้เวลาบินจากกรุงเทพหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที แล้วก็พอมาถึงเนี่ยก็ต้องผ่านตม.ตรวจเอกสารเอากระเป๋าซื้อซิมการ์ดแล้วก็แลกตังค์แล้วก่อนที่ผมจะเดินทางมาที่เมียนมาเนี่ยผมก็ได้ส่งอีเมลหาโรงแรมที่ผมพักอยู่ตอนนี้เนี่ยให้ส่งรถมารับด้วยนะครับผมก็มีค่าบริการเล็กน้อยนะเพราะว่าผมมาถึงดึกแล้วก็ไม่อยากจะไปต่อล้อต่อเถียงกับพี่ๆแท็กซี่ที่อยู่หน้าสนามบินสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าปัจจุบันนี้สนามบินย่างกุ้งเนี่ยเขาไม่มีรถโดยสารประจำทางไปในเมืองเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับผมตอนที่ผมเดินทางมาถึงสนามบินเนี่ยเขาก็จะไม่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเขาจะมีทหารมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยคุมอยู่ตลอดนะผมก็เลยไม่ได้ถ่ายการเดินทางมาเมียนมาของผมในครั้งนี้เนี่ยทั้งทริปเนี่ยจะใช้เวลาทั้งหมดสิบวันนะครับทุกคนก็คือจะเที่ยวทั้งหมดสามเมืองหลักๆด้วยกันก็จะมี Yangon นะครับ บาการหรือว่าพุกาม แล้วก็จะมีมันดาเล เงินที่ผมแลกมาจากสนามบินนะครับ คือเขาบอกว่าถ้าจะแลกเงินน่ะแลกจากที่สนามบินมาแค่สนามบินพม่านะครับ สนามบินที่ Yangon แลกมานิดเดียวพอครับ แล้วก็มาแลกในเมืองเอา เพราะว่าในเมืองอะ rate จะดีกว่านะ อันนี้ผมก็แลกมา หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับผม ได้ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น กว่าจาร์ดนะครับ อันนี้แบงค์หนึ่งหมื่นเนี่ยแบงค์ใหญ่สุดนะ ผมต้องเอาไปเท่าไหร่ดีอะไปกินข้าวเย็นเองอะอันนี้เท่าไหร่สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดเอาไปสักหมื่นแล้วกันสามพันห้าอันนี้แบงค์อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันอ่านเนี่ยสามพันห้าแบงค์ห้าพันนะ โอเค เอาไปเอาไปเท่านี้นะ แล้วอันนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้ เอาจะเอากระเป๋าอันนี้ไปนะ กระเป๋าคาดเอวหรือว่าคาดอก Pacsafe นะครับผมกระเป๋ากันขโมย ใช้ดีมากนะครับผม ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปศรีลังกาผมเนี่ย จะเห็นได้ว่าผมสะพายตลอดเลยนะ ทั้งกระเป๋าแบบเป้แล้วก็แบบคาดเอวอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าผมเอามาคาดอกนะ เพราะมันเท่กว่า <laughs> นี่ จะสามทุ่มแล้วนะครับผม เดี๋ยวออกมากินข้าวสักแป๊บแล้วก็เข้าห้องแล้ว แล้วเดี๋ยวไปแผนเอ่อแผนเที่ยวพรุ่งนี้ต่อนะครับผม ให้ดูบรรยากาศ อันนี้เป็นเขตของไชน่าทาวน์นะครับผมที่เมือง Yangon มืดดีอะแต่ผมถามพนักงานโรงแรมแล้วเขาบอกว่าเอ่อเดินตอนกลางคืนไม่อันตรายนะครับผม แต่ว่าเอ่อหลังเที่ยงคืนเนี่ยเขาจะเคอร์ฟิวนะถึงตีสี่ก็ให้รีบกลับห้องนะครับไปเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนะ
A few moments later.
ทุกคนครับเหมือนเขาปิดหมดแล้วเนี่ย ผมเดินมาหลายซอยแล้วนะ เหมือนเขาเก็บไปแล้วอ่ะ ตอนนี้สามทุ่มนะครับผม เงียบหมดแล้วเนี่ย เขาเริ่มทยอยเก็บร้านกันแล้วนะครับ ฝั่งนู้นเขาก็เริ่มเก็บร้านกันแล้วนะ มีแต่นั่งกินเบียร์กินเหล้ากันนะครับ เดี๋ยวผมเดินไปด้านนู้นดีกว่า ผมมาเจอย่านตรงนี้ครับทุกคน แต่ว่าจะเป็นพวกแบบคล้ายๆบาร์บีคิวอ่ะ เป็นไม้ๆนะครับผม เหมือนภาษาจีนคือชวนชวนเฉียงนะ ดูดิ เอาอันนี้แล้วกัน Yeah, hello. uh how much per six?
And this at one state four hundred splash.
Four hundred kyat.
Jack versus
Eat first and pay, right?
and that
Okay, I eat now.
and you I already eating and you want to eat and ask me.
Okay.
And okay, if you want to eat, ask me, and you can catch me. I can can me.
Okay, yeah, this one.
And uh, this uh, source of E M.
Oh, ear. Mm yeah, good. เติมน้ำซุปให้ด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่เคยกินที่ประเทศจีนนะ โอเค thank you.
โอ้ ก็ถูกนะครับ ไม้ละสี่ร้อยจาร์ดเนี่ย เออ this one คนขายมามุงดูผมเต็มเลยอ่ะ
Uh, bro.
ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนอยู่ศรีลังกากับอินเดียเลยตอนนี้ ผมชอบอันนี้สุดละ อร่อยดีอ่ะ เป็นเหมือนเนื้อหมูอะครับผม อืม Very nice food, very delicious.
One step,
I'm sorry.
and that's the one step for my brothers.
You okay?
Okay, and and this is what he said. Uh, eight of the check.
Okay.
Thank you.
Okay, thank you. แถมให้ผมฟรีด้วยไม้หนึ่งนะ เขาบอกว่าเป็นของขวัญ ทีวีที่พม่าเนี่ยเขาฉายละครไทยด้วยนะครับทุกคน โห โอ้โหวูล์ฟเวอรีน ผมว่าผมแต่งตัวโคตรนักท่องเที่ยวเลยทุกคน ดูดิ ใส่หมวกสะพายเป้ ใส่รองเท้ายังจะไปปีนเขากางเกงก็เหมือนกันนะ มิงกะลาบา ฮัลโหล โอ้ฝนเหมือนฝนเพิ่งหยุดตกนะครับทุกคน เยสผมดูพยากรณ์อากาศที่พม่าเมือง Yangon เนี่ยฝนตกแทบทุกวันเลยนะ อันนี้ก็เหมือนเพิ่งหยุดตกนะ ถนนเปียกใช่อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องชุดกันต่อนะ คือที่ผมแต่งตัวอย่างนี้เนี่ย เพราะว่ามันเป็นชุดที่เตรียมไปเที่ยวที่ศรีลังกาครับผมศรีลังกาเนี่ยเราก็ไปเน้นเที่ยวภูเขาไปปีนเขาใช่ไหม เราก็เลยต้องมีชุดแบบนี้ไว้ครับ ก็คือแบบชุดไป hiking trekking อะไรครับ แต่ชาวพม่าที่นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเขาก็จะนิยมใส่สโลงกันนะ แทบทุกคนเลยไปทำงานเขาก็ใส่นะครับ แม้แต่ตอนผมเรียนอยู่ประเทศจีนเนี่ยแล้วมีนักศึกษาชาวพม่าเนี่ย เวลาไปเรียนหรือว่าใช้ชีวิตปกติที่ประเทศจีนเขาก็ใส่สโลงนะ แล้วก็ทาแป้งอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนาคาเหรอเออเขาก็เหมือนแบบใช้ชีวิตเหมือนอยู่ที่ประเทศเขาเลยนะ เป็นเอกลักษณ์มากนะครับ ชาวพม่าโอ้วันนี้เป็นข้าวราดแกงนะครับโอ้มีปลา มี มีไก่ คล้ายๆข้าวราดแกงบ้านเราเลยเนาะอืมย่านนี้คึกคักดีนะ ย่านไชน่าทาวน์เด็กนักเรียนเขาก็แบบว่านั่งรถถีบไปโรงเรียนกันนะ เดินมาเจอของกินแล้วนะครับ เป็นผัดหมี่แล้วก็มีปอเปี๊ยะนะครับ Excuse me, how much is this?
Uh, start six hundred jack, six hundred jack, eight hundred jack, four hundred jack.
Six hundred. อ๋อ เดี๋ยวผมเลือกเอาวันที่แบบว่าเหลือน้อยสุดแล้วกัน ดูน่าจะอร่อยสุดนะ Uh, can I have this one, please?
One please.
And, and this one,
Yes,
one roll.
please sit down.
Thank you. Thank you. Wow. โอ้ น่าอร่อยนะครับ มีปอเปี๊ยะด้วย <laughs> คนขับแท็กซี่ทักผมนะ เหมือนปอเปี๊ยะบ้านเราหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าลักษณะเหมือนเลยอ่ะ ต้องลองชิมดูก่อน อืม ใช่เลยครับ รสชาติคล้ายกับปอเปี๊ยะบ้านเราเลยอร่อยด้วยนะ หมี่อันนี้ก็อร่อยครับทุกคน ออกหวานหวาน มีรสชาติเค็มเล็กน้อย รถติดมากนะครับช่วงนี้ตอนเช้าเนี่ย ตอนนี้เดี๋ยวผมกำลังจะเดินไป เอ่ Yangon Central Railway Station นะครับผม นี่สามารถเดินไปได้เลย หนึ่งจุดห้า กิโลนะเดี๋ยวต้องเดินทะลุตลาดตรงนี้ไปอันนี้ก็เป็นป้ายรถเมล์ของบ้านเขานะครับ ดูดีนะเนี่ยมีร่มมีที่นั่งด้วยเหมือนเพิ่งสร้างใหม่ด้วยนะครับอยู่ที่นี่เขาข้ามถนนกันโหดมากครับทุกคนลุงกับน้องคนนั้นน่ะแบบไม่รอไฟเขียวนะวิ่งไปก่อนเลยอ่ะ ผมไม่กล้า ผมตามพี่เข้าไปแล้วกัน <laughs> โอเค โหอันตรายเนี่ย ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงสถานีรถไฟ Yangon Central Railway Station แล้วนะครับเดินมาเกือบสี่สิบนาทีนะครับทุกคนเดี๋ยวขอไป นั่งพักก่อนนะ ภายในบริเวณข้างในเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นรั้วเข้าไปอย่างนี้นะ ผมขึ้นไม่ได้นะครับผมเพราะว่าชาวต่างชาติยังไม่อนุญาตให้ขึ้นรถไฟที่นี่นะ โอเคครับตอนนี้ผมเดินขึ้นมาข้างบนสะพานตรงนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวเขาไม่ให้ถ่ายภายในสถานีนะครับผมก็เลยไม่ต้องไป ฝ่าฝืนก็นะต้องเคารพกฎเขาหน่อย ก็มาเล่าประวัติคร่าวๆเกี่ยวกับสถานีรถไฟ Yangon Central Railway Station ให้ฟังแล้วกันนะครับผมก็คือเป็นสถานีรถไฟหลักของประเทศเมียนมานะครับสร้างขึ้นตั้งแต่ปีหนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดนะก็คือสร้างขึ้นโดยจักรวรรดินิยมอังกฤษนั่นแหละครับผมแล้วก็ถูกทำลาย ไปอีกครั้งตอนปีหนึ่งเก้าสี่สามนะครับผมโดยชาวญี่ปุ่นก็คือช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั่นแหละครับผมทุกคนอาจจะสงสัยว่าสร้างขึ้นโดยชาวอังกฤษแต่ทำไมสถาปัตยกรรมไม่เป็นเหมือนแบบ colonial นะแต่ว่าเป็นสไตล์พม่าเพราะว่าหลังจากที่ญี่ปุ่นเนี่ยมาทำลายไปในช่วงปีหนึ่งเก้าสี่สามเนี่ยพอปีหนึ่งเก้าห้าเจ็ดเนี่ยทางรัฐบาลพม่าเนี่ยก็ มาบูรณะอีกครั้งโดยใช้สถาปัตยกรรมแบบพม่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมก็เลยเป็นสถาปัตยกรรมอย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะ ตอนนี้ผมก็เดินออกมาจากสถานีรถไฟแล้วนะครับผมกำลังจะเดินไปโบสถ์ คริสต์คาทอลิกนะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเมียนมานะครับเดินทะลุชุมชนหมู่บ้านเข้ามานะเป็นชุมชนข้างสถานีรถไฟนะครับผม เมื่อกี้ผมเจอทหารถือปืนสามคนเดินมาหาผมด้วยอ่ะตอนอยู่สถานีรถไฟอ่ะเขาคงเห็นผมแบบว่า <laughs> ถือกล้องแล้วก็แบบว่ากำลังดูแมพอยู่คิดว่าผมเป็นสายลับอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเดินเข้ามาแบบพูดภาษาเอ่อพม่าใส่อย่างเงี้ยผมก็บอกว่าผมพูดภาษาอังกฤษใส่ บอกว่าเดี๋ยวจะไปโบสถ์นี้มามาเที่ยวเขาเอาโชว์แมพให้เขาดูอย่างเงี้ยเขาก็ยิ้มแล้วก็เดินหนีไปนะครับ <laughs> ฮัลโหล เดินไปห้านาที โอ้ผมต้องเดินมาตรงนี้เลยเหรอวะเนี่ย ทำไมมันเหมือนเป็นทางตันจังเลย อันนี้มันเป็นหมู่บ้านเขานะครับทุกคน ดูดิ มีคลองอย่างนี้ด้วยอะ หรือว่าผมนั่งรถอันนี้ไปดีวะ รถถีบเนี่ย
จริงๆ แล้วจุดที่ผมเดินหลงมาตรงนี้เนี่ยก็เป็นชุมชนแออัดชุมชนหนึ่งที่อยู่ข้างๆกับสถานีรถไฟ Railway Station ครับ ซึ่งมีประชากรอาศัยอยู่ราว หนึ่งแสน คนเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้พาเดินทัวร์นะ เพราะว่ามันเป็นที่อยู่อาศัยของเขาอะนะครับ
มิงกะลาบา โอ้โห เอาไงดีวะเนี่ย แมพพาผมหลงอ่ะ ทางนั้นก็เป็นทางตันนะครับ เป็นแบบว่าเป็นเข้าไปเป็นหมู่บ้านเป็นซอยบ้านเขาเลยนะครับทุกคน ผมไม่อยากเข้าไปถ่ายนะ ถ่ายให้ดูแค่แค่นี้แล้วกันนะครับผม เพราะว่าเป็นที่อยู่ของเขา ฮัลโหล ฮัลโหล เห็นว่าจะ <laughs> มิงกะลาบา เดี๋ยวผมต้องเดินออกไปก่อนนะ แต่สังเกตได้ว่าหน้าตาของเอ่อคนที่ Yangon เนี่ยก็จะไม่ใช่แบบว่าเป็นลุคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าลุคเอเชียเหมือนเราทั้งหมดนะก็จะมีแบบหน้าแขกๆหน้าอินเดียบ้างนะครับผมเพราะว่าที่ Yangon เนี่ยประชากรเขาก็มีหลากหลายชาติพันธุ์ครับไม่ว่าจะเป็นยะไข่ไทยใหญ่เชื้อสายอินเดียพม่าเชื้อสายจีนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีหลากหลายชาติพันธุ์ทุกคนครับตรงนี้เหมือนเป็นโรงเรียนกวดวิชาเล็กๆด้วยนะดูดิเหมือนนั่งทำการบ้านนั่งเรียนแล้วก็มีครูสอนนะครับ มิงกะลาบา Excuse me, I want to go for this place.
No.
No, it's too far, right? Uh, how do we get there? Go straight? Go straight there. Alright, thank you, thank you. ลุงเขาไม่ไปนะ บอกว่ามันไกล เดี๋ยวผมจะลองเรียกแกร็บไปนะครับผม แกร็บแท็กซี่ราคา สองพันแปดร้อย จาร์ดนะ ไปโบสถ์แมรี่ อ่ะ ลองกดดูดิ ลองนั่งแกร็บพม่าหน่อยว่าเป็นยังไง จะมีใครรับไหมเนี่ย อ่า มีแล้ว มีแล้ว ป้ายทะเบียน สองเจ็ดแปดสี่ โห ทันใจมากครับ ฮัลโหล มิงกะลาบา โอเค โอเค let's go. Wow.
Thailand
Yes, Thailand.
อ๋อสวัสดีครับ
<laughs> อ๋อสวัสดีครับ พูดภาษาไทยได้เหรอครับ
เอ่อไปไปได้อะ
อ่า just a little bit.
<laughs> พูดไปพูดไปนิดหน่อยอ่ะ
อ๋อ พูดไปนิดหน่อยใช่ไหมครับ นึกว่าพูดได้เยอะ I thought you can speak like fluently Thai.
Yeah, because it's a long time already. I was seaman, I was seaman. I stay in Bangkok long so many years.
Oh, really? So how many years you been stay in Bangkok?
No, sometimes one month, sometimes two months. Then I join ship again.
Okay.
Then I when I come back, I stay in Bangkok.
Oh, wow. So you can speak a little bit Thai.
Yeah, not long time already. I forget everything there.
You, oh, you forgot about it.
<laughs>
So you mostly speak English there.
Yeah, English.
Oh, all right.
<laughs>
Look like a lot of traffic here. Oh, ten fifteen. It's school time is ten fifteen?
I think so.
Oh, it's not not eight thirty?
<laughs>
All right.
Primary school and secondary school, the time is different. So maybe,
Oh, time is different, right?
yeah, yeah.
Wow.
Meanwhile.
Thank you. ถึงแล้วนะครับทุกคน แต่เข้าไปไม่ได้นะ ผมมาเดินดูเฉยๆผมเลยโง่อยู่ตั้งนานนะ ไอเราก็แบบว่าไปยึดติดกับหลักกิโลอย่างเดียวเลย ลืมไปว่าที่พม่าเนี่ยเขาเอ่อนับระยะทางเป็นไมล์นะครับผม อันนี้ก็เป็นโบสถ์คริสต์โรมันคาทอลิกนะครับผมที่แบบว่าใหญ่ที่สุดในเมียนมานะครับ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองย่างกุ้งเลย เป็นสไตล์ colonial นะครับผมสร้างโดยชาวอังกฤษนะครับทุกคน คือจริงๆแล้วในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยสิบเอ็ด ประเทศเนี่ยรวมติมอร์เลสเตด้วยนะ ประเทศพม่าเนี่ยเป็นประเทศที่มีสถาปัตยกรรมแบบ colonial มากที่สุดในภูมิภาคของเรานะครับผม หลาย ๆ ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ว่าจะเป็นลาวเวียดนามฟิลิปปินส์เนี่ยเคยถูกปกครองด้วยจักรวรรดินิยมตะวันตกมาก่อนนะ ดังนั้นเนี่ยสถาปัตยกรรมแต่ละประเทศที่เคยเป็นอาณานิคมของจักรวรรดินิยมอังกฤษหรือว่าตะวันตกเนี่ยก็จะมีความเก่าแก่อยู่เยอะมากนะครับผม แต่ว่าพม่าเนี่ยเยอะที่สุดนะครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่สุเลพาโกด้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือเดินมาจากโบสถ์เมื่อกี้เนี่ยประมาณ สามสิบ กว่านาทีนะ เป็นเจดีย์ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองย่างกุ้งเลยนะครับผมเขาว่ากันว่าย่านนี้เนี่ยเขาจะถูกเรียกว่าเป็นย่าน Colonial Building นะ เพราะว่าสถาปัตยกรรมตึกสไตล์วิกตอเรียนจะเยอะมาก ถ้าเกิดใครมาพักแถวๆเจดีย์สุเรเนี่ยก็สามารถเดินเที่ยวได้สะดวกนะแถวนี้รถค่อนข้างที่จะติดนะครับทุกคน เขามีให้อาหารนกพิราบด้วยนะ ดูดิเกตผมจะเดินผ่านไปไงวะเนี่ย เดี๋ยวเดินตามเขาแล้วกัน โอ้ my god
Two hours later.
หิวข้าวแล้วอ่ะ Hello มิงกะลาบา What what it is? Excuse me? โอเค <laughs> เราพูดไม่รู้เรื่องแล้วครับตอนนี้ อ่า it's, it's spicy spicy โอเค ไม่เป็นไร What is that? It's fish. <laughs> โอเค เขาพูดเขาไม่พูดภาษาอังกฤษนะครับ โอเค Can I have that one one Yeah, one and เอ่ออะไรอีกเดียวเอาเอาไข่ไข่นี้แล้วกัน This one, yeah, and rice, yeah, thank you. โอ้ นี่ thank you. โอ้ดูดูแบบดูเผ็ดทั้งนั้นเลยนะครับผมทุกคน ผมแบบเลือกที่หน้าตาเอานะ อันไหนที่มันน่ากินก็สั่งอันนั้นแหละครับ มามาลองกินดู เขามีผักให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเหมือนเหมือนเหมือนคล้ายๆมันฝรั่งนะครับทุกคน แล้วก็มีไข่คล้ายๆไข่พะโล้นะ แต่ว่าน้ำแกงมันอ่ะเหมือนแบบว่าเป็นพะแนงอ่ะ ไม่รู้จะใช่หรือเปล่า โอ้ thank you เครื่องเคียงเขาเยอะมากเลยอ่ะ มีน้ำจิ้มมาให้ด้วย อ่าลองสักคำสิ อืม อืม เอาผสมกันเลย อันนี้คืออะไรวะเนี่ย เหมือนเป็นเนื้อไก่นะครับทุกคน น่าจะเนื้อไก่นะ อืม อืม อร่อยดีนะ thank you ไม่เผ็ดเลย ดูเหมือนเผ็ดนะ แต่ว่าไม่เผ็ด อันนี้ไข่ อืม หน้าตาดูเหมือนเผ็ดแต่ว่าไม่เผ็ดเลยอะน้ำอะไรวะเนี่ย อืม เหมือนน้ำซุปไข่อะครับทุกคน อืม ข้าวมาอีกแล้วเนี่ย ผมสั่งแค่สองอย่างนะ แต่มาทีคือมาเป็นแบบว่าเป็นชุดเลยนะครับทุกคน อืม ผมชอบกินแบบนี้แหละ คล้ายๆกับกินโรงอาหารที่ประเทศจีนนะโรงอาหารมหาลัยอะครับผม แบบบ้านๆไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ไม่ต้องไปร้านตามรีวิวอะกินแบบเหมือนที่คน local เขากินกันนะครับ โอเคอ๋อถูก this uh, this and this go เอ่อราคาอาหารทั้งหมด สี่พันสองร้อย จาร์ดนะครับ thank you โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดผมถ่ายต่อเนี่ยมันน่าจะยาวจนเกินไปนะ ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะไปหาเดินย่อยอาหารเที่ยงที่กินไปเมื่อกี้ก่อนนะ เพราะว่าเอ่ออิ่มมากนะครับผมก็จะไปเดินเล่นตามในเมืองตามตลาดแถวนี้นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปสถานที่ที่แบบว่าเป็นไฮไลท์ของเมือง Yangon เลยนั่นก็คือเจดีย์ชเวดากองนะครับผมคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อกันก่อนนะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปพม่า อี พี สองเลยแล้วกันนะ รุ่นเมียนมาเนี่ยน่าจะมาออกเดทกันที่นี่เยอะนะครับ นี่ครับ ตอนนั้นเจออยู่คู่หนึ่ง ระหว่างทางผมเดินมาเจอของกินเนี่ยผมหิวข้าวนะครับทุกคน อืมสวยงามมากนะครับผม นี่ก็เป็นหนึ่งในมรดกโลกของเมือง Yangon นะครับ
สวัสดีครับ
พูดไทยได้
อ่าพูดไทยได้นะครับ
ฮะ
Nine year.
Nine years.
One is eighteen twenty-four and eighteen twenty-six.
Oh, that's a British colonialist.
Yeah, yeah.
เขาบอกว่าจุดตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่นั่งแล้วก็ขอพรได้ดีที่สุด
Uh, yeah, yeah. Also, customer Thai people, they came from the South Gate. Usually, they came from the South Gate.
แล้วก็เพชรที่ใหญ่ที่สุดก็คือเป็นเพชร เจ็ดสิบหก กะรัตนะครับ